สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำเป็นแซนด์วิชห่มผ้านะครับ ไส้แล้วก็ มีไม่มีประมาณสี่อย่าง ก็จะมีปูอัด นะครับ เอ่อมีไส้กรอก มีโบโลน่า อันนี้เป็นไข่ต้ม แล้วก็ใส่ด้วยน้ำสลัด มีผักสดนะครับ เมนูวันนี้เมนูง่ายมาก เราเอาไว้ขายในโรงเรียนก็ตกชิ้นละสิบห้าบาท แต่เราจะใส่ไส้แน่นๆ เน้นๆ จุกๆ กันเลย เดี๋ยวจะทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมีน้องมาทาน มาชิมรสชาติกัน ก่อนอื่นเนี่ยเราก็อยากจะบอกก่อนว่า แซนด์วิชเนี่ยมันมี มันก็ไม่มีขั้นตอนอะไรที่ วุ่นวายหรือว่ายากอะไรมาก แค่เรามาเลือกสรรวัตถุดิบที่มันดีๆมาให้ลูกค้าได้ทาน ผมว่าลูกค้าคงติดใจ เอาอย่างนี้ อ่า อันนี้เป็นซอสบีบที่จะไว้บีบตรงหน้าของไส้กรอกหรือเครื่องนะครับ ก็จะมีซอสมะเขือเทศ มีมายองเนส แล้วก็มีอันนี้คือเป็น เอ่อเขาเป็นเหมือนกับชีส เออ แล้วก็ส่วนใหญ่เราก็จะทา เราเริ่มเลยมะ เริ่มเลยดีกว่า เราทำเป็นสีหน้าเลย ก่อนอื่นเราก็จะทามายองเนสในแผ่นขนมปังให้มันเต็มแผ่นก่อนนะครับ ขอบอกก่อนนะครับว่าล้างมือแล้วนะจ๊ะ ล้างมือแล้ว อย่าดราม่าเรื่องความสกปรก เพราะล้างมือก่อนทำอาหารทุกครั้ง อันนี้เราเข้าใจได้นะจ๊ะ เราก็ทามายองเนสให้เต็มแผ่นไปก่อน นี่ สวยๆทั้งสี่แผ่นเลยนะจ๊ะ ทาเลยสี่แผ่น มายองเนสเนี่ยเออเป็นมามายองเนสเนี่ยเป็นเป็นสูตรของผมเองเนาะ ผมก็จริงผมไม่ได้ ค้นหรอกครับ คือเราก็ ไปไปซื้อมายองเนสที่แมคโคร แล้วเราก็มาเอ่อเพิ่มเติมแต่ง ให้มันเป็นรสชาติที่เราต้องการ เป็นอย่างที่คนทำแซนด์วิชมืออาชีพที่เขาทำมีสูตรเอ่อสูตรมายองเนสหรือสูตรเอ่อน้ำแซนด์วิชเนี่ย นั้นเราก็เขาคงทำเพราะเป็นมืออาชีพแต่เราอะถ้าเราคิดว่าเราอยากจะทำเราก็ มาดัดแปลงเอาไปซื้อเอานะต้นทุนก็ไม่แพงมากแล้วเราก็มาเพิ่มเติมแต่งให้มันดูดูน่าทาน ดูน่ารับประทานยิ่งขึ้นนะครับ อ่ะมาเดี๋ยวเราเริ่มทำกันแล้ว ไม่นานไม่นานไม่นานเลยนะครับ อันนี้ ยังไงผมก็ผมออกตัวก่อนว่าผมก็ไม่ได้เป็น เป็นผู้รู้เนาะผู้รู้เรื่องคำคันแซนด์วิช ผมก็จะทำแบบประมาณที่เราเคยเข้าใจ นะ ตอนนี้เราก็จะทำเอ่อเราลง เอ่อเอ่อลงมายองเนสไปแล้ว เราก็ต้องใส่ผักนี่ให้มันดูแบบ ดูมีสีสันนิดนึงนะจ๊ะ ดูสีสันนิดนึง ให้มันดูแบบว่า มีอะไร คือเราเอาไปขายที่โรงเรียน เราก็อยากให้เด็กได้เอ่อทานอาหารเอ่อทาน ของเราเนี่ยให้มันแบบว่า ครบห้าหมู่ แล้วก็ ของดีๆ เพราะเสียตังค์มาแล้วเนาะ เราก็อยากให้เด็กๆได้ทานของดีๆ นี่ นะ ใส่ไปแล้ว เริ่มต้นเราก็จะใส่ไส้กรอก นี่สวยๆ อันนี้ เป็น โบโรน่านะ โบโรน่า โบโรน่า แล้วก็ไส้กรอก อันนี้จะเป็น ไส้กรอกปูอัด เราทำจุกๆเลยนะทำจุกๆเลยแบบว่าจุกๆกันไปเลยอันนี้เป็น ไส้กรอกเหมือนกันแล้วก็ตามด้วย สลัด สลัดไข่ต้มเห็นไหมครับ ดูน่ารับประทานจะตาย นี่สลัดไข่ต้มสวยๆ แน่นๆไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีน้องหนึ่งมาทาน นะครับมาทานกันอีกหนึ่งไส้นี้เราจะเป็นไส้อะไรดีนะเอาเป็น เอ่อปูอัด ปูอัดแล้วกัน แล้วก็ตามด้วย ไข่ต้มแหม่ นี่เห็นไหมครับจุกๆกันไป ไข่ต้มมาง่ายๆครับไม่ยากเลยครับผมตอนนี้เรามาใส่ซอส การบีบซอสง่ายๆครับ นี่สวยๆ ลงไปก่อน นี่เนาะ นี่ สีสันดูดี มายองเนสตามมายองเนสหน่อยแล้วกันครับมันจะดูแบบแน่นๆ อืม แน่ จุกๆกันมาเลยครับ แพมแพม แล้วก็ตามด้วยชีสนะไม่จุกได้ยังไงเนี่ย ชีสเลยนะครับชีส สิบห้าบาทเอาอะไร เอาอะไรก่อน อืมเอาอะไรก่อน นี่ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับผมข้าว เอ่อแซนด์วิชห่มผ้าเราก็มาบรรจุกล่องกัน บรรจุกล่องบรรจุกล่องเสร็จแล้วเสร็จแล้วบรรจุกล่องง่ายๆครับเราก็ใช้กล่อง เราห่มเลย ล้อมขึ้นมา นี่แบบนี้เห็นไหมครับแน่นๆแล้วก็คว่ำครับผม ใส่ได้เปล่านี่แบบนี้สวยๆนี่ เห็นไหมครับ สวยงาม นี่ หนึ่งชิ้นผ่านไปครับผม ชิ้นที่สองมาทำกันต่อนี่ ผมผ้าสวยๆเลย ดูเครื่องแน่นๆดูซอสดูซอสดูซอส โอ้โห สิบห้าบาทครับผมเราขายที่โรงเรียน ขายเด็กนักเรียนนะครับ ราคานี้ผมว่าเด็กจับต้องได้แล้วก็อร่อย แล้วก็ได้คุ้มกับกับเงินที่จ่ายไป นะจ๊ะอันนี้ชิ้นที่สอง ชิ้นที่สาม ชิ้นที่สามชิ้นที่สามชิ้นที่สาม อืมดู ดูความจุกของเครื่องก่อนให้ดูเต็มๆเนี่ย ไม่อยากบอกแล้วว่ามันน่ารับประทานที่สุด นะเห็นไหมนะครับ สวยงาม ปิดไปก่อน ชิ้นสุดท้ายนะครับอันนี้เป็นไข่ต้มแล้วก็ปูอัด ใส่ครับ นี่ สีไส้ สีสไตล์ พร้อมรับประทาน ขายในราคาสิบห้าบาทต่อหนึ่งชิ้นนะครับ เดี๋ยว เสร็จจากนี้แล้วเราก็จะไป ให้น้องทานกันดูรสมาชิมรสชาติว่ามันเป็นยังไงนะครับ ผมก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe หรือติชมกันได้นะครับในคอมเมนต์นะครับแล้วมีอะไรผมจะพัฒนาแล้วก็พยายามจะทำให้ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้น ต่อไป วันนี้ต้องขอลาไปก่อนเดี๋ยวเราไปถ่ายอีกคลิปนึงให้น้อง มาชิมว่ารสชาติเป็นยังไงเจอกันวันนี้ต้องบ๊ายบายลาไปก่อนสวัสดีครับงานที่เรา ทำไว้ให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับว่ามันมีสีหน้าแล้วก็สีแบบไอ้เรื่องไส้หรือเรื่องอะไรอยู่ในเซเว่นเนี่ยมันอยู่ที่ความชื่นชอบและความชอบของส่วนบุคคลใครอยากใส่ไส้อะไรก็ใส่ใครอยากใส่ซอสอะไรก็ใส่นะขอให้มันเป็นดูน่าทานแล้วก็ดูสะอาดแล้วก็ดูอิ่มต่อหนึ่งชิ้นเนี่ยสิบห้าบาท สิบห้าบาทต่อหนึ่งชิ้นผมว่าก็ ก็ ก็ให้อิ่มนะให้สมราคากับเด็กๆเพราะเราเอาไปขายในโรงเรียนนะครับมันก็น่าจะประมาณนี้ นะผมก็ทำส่งอยู่ที่โรงเรียนนะครับก็ผมผ้าง่ายๆทำสไตล์สไตล์ของผมเอง มาเดี๋ยวเรามาให้น้อง น้องชิมน้องของหิวเดี๋ยวมา เอาอะไรก่อนดีมันมีปูอัด
อันนั้นแหละ
อ่ะเดี๋ยวให้น้องขอชิมนะครับโหดูไส้ทะลัก ความความทะลักทะล้น นี่
ได้เลยนะ
อันนี้เป็นปูอัดกับหมูเอ่อปูอัดกับไส้กรอกเดี๋ยวให้น้องขอลองชิมครับหยิบเลยครับผม นี่ดีครับ อืม ผมว่า อร่อย กูยังชอบ <laughs> เป็นไงบ้าง ก็เดี๋ยวให้น้องเนี่ยชิมแล้วเดี๋ยวให้น้องบอกว่าเอาแบบจากใจเลย ว่าดีหรือไม่ดี ไม่ดียังไงเราจะได้
อ๋อ
ร้อน
อ๋อ
พอแล้วอ่ะผมกินมั่ง พี่กับน้องคนละคำ น้องคิดว่ารสชาตินี้เป็นไงบ้างครับ สมราคามากับสิบห้าบาทกับถ้าเด็กเสียเนี่ยในโรงเรียนเนี่ยสิบห้าบาท น้องว่าเด็กจะซื้อไหม
ซื้อ
สมราคาไหมอร่อยไหม
อร่อย
เราก็เลือกคัดสรรที่ดีๆเนาะให้มันดูสมราคาเดี๋ยวขอลองชิมมั้งนะครับ อืม ของมันดี เดี๋ยวมาลอง อันนี้ไส้กรอกกับ โบโลน่า ไส้กรอกไข่ต้ม มาอีกหนึ่งชิ้น อืมอร่อยจริงนะ ลองท้องได้ช่วงเช้า ขออีกหนึ่งคำเลย อืม อือหือ อันนี้ครับ ไส้ ไส้กรอกกับ สลัดไข่ต้ม เดี๋ยวให้น้องชิม อีกหนึ่งชิ้นแล้วปิดคลิปละ ดูไส้หน่อย ดูไส้ แน่นๆเน้นๆ อืม นะครับ เสร็จครับ อันนี้เป็นรสชาติของเอ้ยเป็นไส้ของเอ่อ เอ่ออะไรนะ
อะไรเนี่ย
สลัดไข่ต้มกับไส้กรอก เป็นไงครับผมเป็นไงครับเป็นไงครับ เยี่ยมไหมครับ ผมว่าไอ้จริงๆอะขั้นตอนมันไม่มีอะไรมากมายนะครับผมผมว่ามันมันอยู่ที่ความ เราชอบใส่อะไรเขาใส่ไป มันก็แบบว่าอยากใส่ไส้กรอกอยากใส่ทูน่าอยากใส่ไข่กุ้งอยากใส่อะไรที่มันมันดีๆอ่ะแล้วก็อัพราคาเอาแต่ผมทำแบบเนี้ยเพราะว่าเราขายในโรงเรียน ก็ชิ้นละสิบห้าบาท แต่เราก็อยากให้มันดูมีซอสแน่นๆเนาะมันก็ดูน่าน่ารับประทานผมว่า ดูทางจะน้องจะจะ มันไส้แน่นไหมครับ
โหทะลักอ่ะ
แน่นไหมครับ
เนี่ย
ถ้าเป็นน้องน้องซื้อครับในโรงเรียนถ้าเจอราคานี้ มีอยากแนะนำท่านผู้ชมไหมครับว่า มาทานด้วยกันไหมครับอะไรแบบนี้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวไปคลิปดีกว่าแค่นี้ก่อนคลิปนี้เป็นคลิปแซนด์วิชนะครับเป็น อี พี ที่สาม ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วเราเอ่อมีอะไรติชมผมก็ติดติชมผมได้นะครับเพราะผมเป็นน้องใหม่ เอ่อ subscribe ก็ยังน้อยเพิ่งเริ่มทำอันนี้เป็น อี พี ที่สามแล้วก็เดี๋ยวผมจะทำเมนูอาหารอะไรมาใหม่ๆมาลองกินกับน้อง เรื่อยๆแล้วก็เรามากินด้วยกันแล้วก็ก็มาแนะนำแชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้ที่เคยทำทำช่องนะครับยังไงผมก็ขอฝากติดตาม ฝากคลิปนี้นะแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะกด subscribe ด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจเล็กๆอาจจะไม่ต้องกระโดดก้าวกระโดดแต่ขอให้ ได้ชมผมทุกคลิปก็แล้วกันนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อน ดูท้องอีกสักชิ้นไหมครับ อีกสักชิ้นอีกชิ้นครับ โอเคงั้นเราลาไปก่อนเดี๋ยวน้องผมคงเออน่าจะน่าจะจุกแล้วสองชิ้นนี้วันนี้ต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับว่าทำจะทำเมนูอะไรคอยติดตามนะครับถ้ากดกิ่งกริ๊งกิ้งกันมาเนี่ย เรามาเราลงใหม่คุณอาจจะได้เป็นดูคนแรกๆนะครับวันนี้ต้องบ๊ายบายไปก่อนสวัสดีครับ ไม่ลาผู้ชมไม่ลาผู้ชม น้องลาแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับผม สิบวิ